การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของโบรูโตะที่ทุกคนนั้นไม่ควรพลาดนะครับเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องในช่วงนี้เนี่ยมันสุดๆเลยล่ะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับโบรูโตะทั้งหลายเลยก็เรียกได้ว่านะครับกระแสของการ์ตูนอย่างโบรูโตะในไทยตอนนี้เนี่ยมาแรงมากๆเลยเป็นเพราะว่าโบรูโตะนั้นเนี่ยในส่วนของมังงะนะครับก็ได้ขึ้นซีซั่นที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นภาคนะครับโบรูโตะ True Blue Vortex นะครับหรือง่ายๆนะเป็นภาคนะครับที่เน้นโบรูโตะอย่างเดียวเลยนะครับเป็นเพราะว่าไอ้ภาคก่อนหน้านี้มันก็จะชื่อพ่วงกันใช่ไหมโบรูโตะนารูโตะนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็คือโบรูโตะนั้นนะครับก็เหมือนเป็น main หลักของเรื่องนะครับอย่างแท้จริงซึ่งผมต้องขอพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วการ์ตูนอย่างโบรูโตะนั้นนะครับมีกระแสด้านลบมากๆเลยนะครับกับการ์ตูนก่อนหน้านี้ซึ่งจริงๆเรื่องนี้เนี่ยผมเคยพูดไปนานแล้วนะครับว่าโบรูโตะเนี่ยที่แบบว่าหลายคนจะบอกว่าไม่ดีนู่นนี่นั่นนะครับแต่การ์ตูนโบรูโตะนั้นหากนับเป็น worldwide นะครับไม่นับแค่ไทยนะเอาแบบทั่วโลกเลยนะครับกระแสของโบรูโตะนั้นมันดีมาโดยตลอดเลยนะเอาง่ายๆเลยนะครับอย่างมังงะพลัสนั้นนะครับที่ทุกคนได้อ่านเนี่ยโบรูโตะนั้นขึ้นอันดับ 1 อันดับ2นะครับผู้อ่านเยอะที่สุดมาโดยตลอดเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับจะบอกว่าโบรูโตะนั้นไม่ดีนะครับ feel แบบว่ากระแสไม่ดีนะหรืออันนั้นไม่ดีนั้นผมเถียงใจขาดดิ้นเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วกระแสมันดีมาโดยตลอดเลยสำหรับโบรูโตะเพียงแค่ว่านะครับในไทยนั้นโอเคมันอาจจะไม่ฮิตเท่านั้นเองแต่ผมก็ต้องวงเล็บก่อนแล้วกันนะครับที่ผมพูดถึงเนี่ยกระแสนะผมไม่ได้หมายความว่านะครับตัวเนื้อเรื่องดีหรือไม่ดีเพราะถ้าเรานั้นนะครับลองเจาะลึกเข้าไปในรายละเอียดแล้วนะครับโอเคสิ่งหนึ่งที่ทำให้โบรูโตะนั้นถูกแบบว่าหลายคนว่ามาเยอะเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องนะครับหรือว่างานภาพนี่แหละที่มันแย่มากๆเลยในช่วงแรกๆแต่จริงๆแล้วนะครับการ์ตูนโบรูโตะนั้นน่ะมันกลับมาดีได้พักใหญ่แล้วนะครับแต่ว่านะครับมันอาจจะไม่ได้มีกระแสนะครับหรือว่าจุดที่มันเปรี้ยงปร้างในไทยเท่านั้นเองเลยทำให้นะครับภาพลักษณ์เก่าๆที่เราได้ดูเกี่ยวกับโบรูโตะนั้นมันก็เลยเป็นภาพลักษณ์ที่ติดตาทุกคนเอาไว้นะครับจนถึงทุกวันนี้ซึ่งสาเหตุหลักๆนะครับการ์ตูนโบรูโตะที่คนไม่ชอบเยอะมากเลยนะครับในช่วงแรกๆนะครับเป็นเพราะว่านะครับโบรูโตะช่วงแรกเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับหรืองานภาพนั้นเนี่ยไม่ได้มาจากอาจารย์ผู้แต่งนะครับอย่างอาจารย์มาซาชิโดยคนเขียนเนื้อเรื่องนั้นนะครับก็คืออาจารย์อุเคียวโคดาจินะครับโดยอาจารย์โคดาจินั้นเนี่ยก็เป็นคนเขียนเนื้อเรื่องนะครับซึ่งไอ้ส่วนเนื้อเรื่องของโบรูโตะนั้นในช่วงแรกเราก็ต้องยอมรับตรงๆเลยแหละครับว่าบางส่วนนั้นก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่ซึ่งเรื่องบทนะครับในโบรูโตะในช่วงแรกๆว่าแย่แล้วนะครับงานภาพนั้นแย่ยิ่งกว่านะครับซึ่งงานภาพแน่นอนว่าอาจารย์มาซาชินั้นนะครับก็ไม่ได้เป็นคนวาดนะเพราะว่าคนวาดนั้นก็คืออาจารย์อิเคโมโตะซึ่งงานภาพโบรูโตะในช่วงแรกๆนะครับผมต้องพูดแบบตรงๆเลยนะอันนี้แบบตรงๆนะว่าโอ้โหงานภาพถือว่าแย่มากๆเลยนะครับอันนี้พูดเลยนะว่าแย่มากๆการดีไซน์ตัวละครนะครับพวกรุ่นพ่อเนี่ยพวกรุ่นของนารูโตะโบรูโตะนั้นก็ว่าแย่แล้วนะครับงานภาพเนี่ยก็ drop ลงไปเยอะมากๆเลยคืองานภาพแบบ drop ไปมหาศาลมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับนารูโตะซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อ่านนารูโตะมาโดยตลอดเลยแล้วก็ชอบงานภาพของนารูโตะมากๆเลยนะในส่วนของมังงะผมนั้นถึงขนาดเทเลยนะในช่วงนั้นนะครับคือไม่อ่านแล้วโบรูโตะคืองานภาพมันแย่จริงๆนะครับแล้วก็เลือกนะครับจะรอดูอนิเมะแทนแล้วก็นะครับเนื้อหางานนะครับส่วนเนื้อเรื่องของมังงะโบรูโตะในช่วงแรกๆนั้นอันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยแหละครับว่ามัน เขาเรียกว่ามันคนละสไตล์กันไปเลยอ่ะคือมันไม่ได้กลิ่นอายนะครับความเป็นนารูโตะสักเท่าไหร่เลยนะครับในช่วงแรกๆนะครับคือมันทำได้ไม่สนุกอันนี้เราก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเนื้อเรื่องส่วนแรกนั้นมันสเปะสปะมากๆเลยนะครับมันออกแนวอยากให้คล้ายกับนารูโตะแต่นะครับมันเป็นส่วนที่ทำซ้ำทำแล้วนะครับทำไม่ถึงนะครับหรือนะครับพยายามทำให้มันเหมือนแต่กลิ่นอายมันไม่ใช่จึงทำให้นะครับโบรูโตะในช่วงแรกๆนั้นนะครับก็เกิดกระแสด้านลบเยอะมากๆนะครับแต่ผมต้องย้ำก่อนว่าถึงแม้โบรูโตะจะเกิดกระแสด้านลบเยอะนะในช่วงแรกๆแต่นะครับคนนั้นก็ยังดูเยอะอยู่ดีนะเพราะผมต้องพูดก่อนแล้วกันว่าการ์ตูนโบรูโตะนั้นหรือว่านารูโตะแล้วกันนะครับเราพูดว่านารูโตะโบรูโตะแล้วกันเป็นการ์ตูนนะครับที่มีกระแสดีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วมีฐานแฟนคลับที่เป็นรากเหง้าของตนเองมาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามาอย่างยาวนานเลยนะสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเป็นเพราะว่าเนี่ยฝั่งยุโรปนั้นเขาจะอินนะครับเกี่ยวกับพวกนินจานะครับมากกว่าวันพีซเลยด้วยซ้ำนะครับมันมีความเป็นนินจาแบบฝั่งยุโรปเขาไม่มีไงเป็นสิ่งที่เขาชอบมากๆจึงไม่แปลกใจเลยนะครับทำไมโซนยุโรปโซนอเมริกานั้นถึงชื่นชอบการ์ตูนอย่างนารูโตะโบรูโตะมากๆเลยนะครับจึงทำให้กระแสโอเคมันก็ยังดีอยู่มันก็ยังสามารถเลี้ยงไปได้แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับที่ทำให้นะครับโบรูโตะนั้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นและผมก็เคยทำคลิปเลยแหละครับว่าผมนั้นนะครับจะกลับมาติดตามโบรูโตะนะครับเพราะด้วยเหตุผลนี้เพราะว่านะครับอาจารย์มาซาชินั้นกลับมาคิดเนื้อเรื่องให้กับการ์ตูนโบรูโตะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเป็นคนดูงานนี่แหละเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของโบรูโตะซึ่งเราก็เห็นได้ชัดเจนแหละครับว่านะครับหลังจากนั้นไปประมาณ 2-3 ตอนนะครับการ์ตูนโบรูโตะเนี่ยดีขึ้นมากๆและก็เป็นช่วงที่สนุกจริงๆเลยนะการต่อสู้นะครับกับอิชิกิอย่างเงี้ยคือเรานั้นสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยแหละครับว่าการ์ตูนโบรูโตะนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับกลิ่นอายความเป็นนารูโตะนั้นกลับมานะครับแล้วก็เนื้อเรื่องนั้นสนุกมากๆเลยนะช่วงเวลานั้นนะครับซึ่งผมยอมรับเลยนะครับว่าเป็นช่วงเวลาที่กลับมาอ่านโบรูโตะได้อย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เหตุการณ์ในตำนานต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเกี่ยวกับซาสึเกะนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับการที่นารูโตะนั้นเนี่ยก็คือสูญเสียนะครับก้าวห่างไปทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าการ์ตูนนั้นมาในแง่ดีมากยิ่งขึ้น มีความลุ้นความสนุกมากๆเลยนะครับโบรูโตะในช่วงท้ายๆนะครับของไอ้ภาคแรกนะครับจนทำให้นะครับกระแสนั้นกลับมาเปรี้ยงมากๆเลยนะครับในไทยนะช่วงเวลาหนึ่งเลย และนะครับพอโบรูโตะนั้นกลับมาขึ้นเป็นภาค2นะครับจุดนี้นี่แหละครับผมบอกเลยแหละครับว่าทำได้มันแล้วก็ถึงมากๆเลยคือเนื้อเรื่องเนี่ยมันผูกปมกันดีมากๆ เนื้อเรื่องนั้นนะครับทำให้เราลุ้นทุกตอนนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อเป็นยังไงต่อนะครับจึงทำให้นะครับการกลับมาครั้งนี้ของโบรูโตะเป็นอะไรที่มันสุดยอดเลยนะครับเราได้เห็นนะครับถึงความเก่งความเทพของโบรูโตะนะครับในฐานะอัจฉริยะ ถึงขนาดที่ซาสึเกะยังยอมรับนะครับถึงความเป็นอัจฉริยะนะครับของโบรูโตะและผมชอบเลยนะกับการเล่นเนื้อเรื่องนะครับที่มีการสลับตำแหน่งกันนะครับระหว่างโบรูโตะกับคาวากินะครับก็คือจะให้พูดอธิบายง่ายๆเลยเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการสลับความทรงจำให้ทุกคนจำว่านะครับโบรูโตะเนี่ยไม่ใช่ลูกของนารูโตะนะครับแล้วก็ทุกคนจำว่าโบรูโตะนั้นเป็นคนสังหารนารูโตะแบบนั้นเลยนะครับซึ่งผมชอบจุดนี้นะมันทำให้เนื้อเรื่องนั้นนะครับมันดูมีปมดีนะครับเป็นสิ่งที่เราได้เห็นแหละครับว่าเฮ้ยโบรูโตะจะทำยังไง ทำให้คนในหมู่บ้านนั้นยอมรับตนเองให้ได้นะครับมันก็มี feeling คล้ายๆกับนารูโตะในช่วงแรกๆนี่แหละที่คนในหมู่บ้านนั้นนะครับไม่ยอมรับในตัวของเขานะครับในฐานะภาชนะของสัตว์หางนะซึ่งหนนี้นะครับก็จะเป็นในตัวของโบรูโตะแทนนะครับซึ่งงานนั้นก็จะยากยิ่งกว่านะครับเพราะว่าทุกคนนั้นเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนความทรงจำทั้งหมดเลยนะครับจึงทำให้จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้โบรูโตะนั้นมันมีความลุ้นความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับอีกทั้งความเทพของโบรูโตะที่เราได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นความเก่งกาจนะครับตามสไตล์นารูโตะที่อยู่ในตัวของโบรูโตะและความเก่งกาจตามสไตล์ซาสึเกะที่อยู่ในตัวของโบรูโตะด้วยเช่นกันนะครับจึงทำให้โบรูโตะในตอนนี้คือแม่งเก่งมากๆเลยนะแบบโคตรเทพมากๆเลยนะครับแต่เป็นความเทพนะครับที่เราเข้าใจได้ก็เองไปฝึกมานี่ฝึกกับซาสึเกะมากี่ปีล่ะและก็ความสามารถอาชีพต่างๆที่ตนเองมีอยู่นั้นนะครับมันไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่เราดูโบรูโตะที่โบรูโตะนั้นนะครับฝึกเล็กฝึกน้อยฝึกนิดเดียวอ่ะเก่งแล้วนะครับเทพแล้วนะครับฝึกกระสุนวงจักรแป๊บเดียวนะครับแหมใช้ได้สักคล่องเลยสเทพเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากนารูโตะตอนเด็กๆที่เราเห็นใช่ไหมฝึกนานเลยนะครับกว่าจะใช้กระสุนวงจักรได้เทพนะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยแหละครับว่าโบรูโตะการกลับมาครั้งนี้ของเขานั้นนะครับเนื้อเรื่องมันมากๆเลยนะครับและกระแสก็ดีมากๆด้วยเช่นกันจึงอยากให้ทุกคนนั้นนะครับที่แบบว่าไม่ได้ติดตามนะครับหรือเลือกดูโบรูโตะไปดูซะนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าซื้อนะครับจากเล่มแรกจนถึงเล่มปัจจุบันเนี่ยดูกันฟินๆอ่านกันฟินๆได้เลยนะครับแทบแบบว่าไม่ได้มีรอยต่อกันเลยด้วยซ้ำนะครับในการรับชมนะครับเป็นช่วงทองและการสำหรับแฟนคลับโบรูโตะที่จะอ่านเนื้อเรื่องที่มันสนุกและก็โคตรมันในช่วงนี้นะครับกับปมปริศนาต่างๆมากมายนะครับที่รอเปิดเผยอยู่สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับการ์ตูนโบรูโตะนะครับการกลับมาครั้งนี้นะครับในภาค2นะครับสนุกนะครับคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่านะครับสำหรับโบรูโตะ Two Blue Vortex นะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ